เพื่อนๆครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการร้องเรียนอบต.เมื่อเราได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ไปนะครับแล้วก็พอดีมี FC เขาคอมเมนต์ถามมาอันนี้เป็นกรณีที่อบต.ทำถนนยางมะตอยนะครับแล้วยางมะตอยเนี่ยถูกเทเข้าไปในที่นาชาวบ้านสร้างความเดือดร้อนแบบนี้จะไปร้องเรียนใคร ก็ตอบง่ายๆครับกลับไปร้องเรียนอบต.เนี่ยแหละครับต้องบอกว่าปกติเวลาที่อบต.เขาทำอะไรเนี่ยจะเป็นการประมูลงานจ้างเนาะแล้วเอกชนนะครับหรือผู้รับเหมาในท้องถิ่นเนี่ยแหละเขาจะมารับงานซึ่งเขาจะมีสัญญาจ้างและการรับประกันงานอยู่ หากการทำงานของผู้รับเหมายังอยู่ในสัญญานะครับและสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเนี่ยผู้รับเหมาจะต้องถูกเรียกกลับเข้ามาเพื่อแก้ไขงานครับ ซึ่งผู้รับเหมาเขาจะกลัวมากนะเพราะว่าถ้าเขาไม่แก้ไขงานเนี่ยเขาจะไม่สามารถเอาเงินค้ำประกันสัญญาคืนได้แล้วสำหรับงานถนนเนี่ยเงินค้ำประกันสัญญาเนี่ยเป็นหลักล้านครับ เวลาเข้าไปร้องเรียนเนี่ยครับอย่าใช้วิธียกหูโทรศัพท์ไปบอกนะแล้วก็เวลาเดินเข้าไปต่อให้เจอแบบนายกเจอปลัดบอกไปบางทีเขาก็ไม่ได้ทำครับเราจะต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรโดยที่หน้าอบต.เนี่ยเขาจะมีหนังสือคำร้องนะครับเราไปเขียนหนังสือคำร้องตรงนั้นนะส่งได้เลยมีระบุวันที่มีลายเซ็นเจ้าหน้าที่ที่รับแล้วทำสำเนากลับมาด้วย ทีนี้เวลาเราร้องเรียนไปแล้วให้เราใจเย็นๆนะครับเพราะมีขั้นตอนทางราชการอยู่แต่โดยปกติเขาจะต้องดำเนินการภายใน35วันถึง45วันซึ่งถ้าเราไม่ได้รับการดำเนินการหรือไม่มีจดหมายตอบกลับมาอันนี้ให้เรากลับไปทวงถามครับ ทีเนี้ยถ้าเราสอบถามไปแล้วไม่ได้รับคำตอบหรือถูกละเลยนะเราก็ไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมอีกทีครับโดยใช้เอกสารที่เราเคยแจ้งไว้ตอนแรกนี่แหละยืนยันว่าเราเคยแจ้งกับอบต.แล้ว ซึ่งศูนย์ดำรงธรรมเขาก็จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของอบต.อีกต่อหนึ่งครับใครมีปัญหาที่หน่วยงานราชการมาทำงานแล้วไม่เรียบร้อยก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ